มักเอื้อยโลดหลายอย่าฟ้าวว่าเท่าเงินในกระเป๋าเดี๋ยวซื้อเหล้าให้กิน มักเอื้อยบ่ลาเดี๋ยวพาไปฟิน อยากหยังสิพาไปกิน เดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเอง มักเอื้อยโลดหลา พอได้ค่าเหล้าอยู่เด้
โดย มีหยังอีก มะละกอสุกบ่ ในมะละกอก็มีสองในเบิดหน่วย สามในพี่น้องเบิดหน่วย
ก็มีผลไม้ ก็มีผลไม้
โอ้ ผลไม้ อาหารว่าง อาหารว่าง.